พี่น้อง วันนี้มาเปิดหญ้าให้กับ กอลวกมันนะพี่น้อง แล้วจะมาดูด้วยว่ามันตาย เสียหายไปยังไงบ้างจะได้เช็คนะเพราะว่า อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งพี่น้องเอ้ยมานับกันนะว่า ความตายเกิดขึ้นอีกแล้วไม่ต้องไปคิดหรอกนะ มันตายอยู่แล้วแหละพี่น้อง มันตายมากตายน้อยมันต้องตายอยู่แล้วของมันต้องตายอยู่แล้ว อันนี้รอด <coughs> อันนี้เสร็จนะพี่น้องเสร็จ อันนี้รอด ถ้าสภาพอย่างเงี้ยมันรอดแล้วมันจะรอดเลยพี่น้อง รอดแล้วรอดเลยเพราะมันรอด นี่มันเข้าหน้าแล้งแล้วอย่างอันเนี้ย อันนี้พร้อมที่จะ แตกหน่อแล้ว เพราะว่าใบกลางเขาเรียกใบกลางใบมันกลาง อันนี้ก็ หญ้าท่วมมันหน่อย หญ้าท่วมมันหน่อยแต่ก็ รอดละรอดละ อันนี้เสร็จพี่น้องนี่เสร็จแน่นอน เสร็จ ตรงนี้น้ำท่วมนะเสร็จ อันนี้ก็แหม่ รอดได้แต่ก็แหม่ไม่ค่อยแข็งแรงนะพี่น้อง เพราะว่ายอดมันไหม้ ยอดมันแห้งหรือตะโคน รอดแต่ไม่แข็งแรง อันนี้เสร็จพี่น้อง เสร็จ ไม่ต้องห่วงหรอกมันการทำเกษตรเนี่ย ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะ perfect อย่างที่คิดหรอกนะไม่มีทางไม่มีทาง ปีแรกเนี่ยดูของผมไว้เป็นตัวอย่างเลยนี่อันนี้รอด รอด อย่างนี้ใบสเลดเต็มอย่างนี้ก็โอเคละ เต็ม อันนี้ไม่มีนะพี่น้องอันนี้ไม่มี อันนี้ปลูกก่อนอันนี้เขามีนอหมดละ เขามีนอหมดละ นี่คือชุดแรกนี่อันนี้มีอันนี้ซ่อม อันนี้ซ่อมนะพี่น้องเนี่ยที่เห็นที่ตายเมื่อกี้ก็ซ่อมนะ เพราะฉะนั้นผมถึง มีต้น ที่ชำไว้รอไว้อีกนะ อีก20ต้นไว้สแปร์ไว้ซ่อมมันเนี่ย เพราะฉะนั้น ปลูกแล้วตายตายแล้วก็ปลูก แล้วก็ตายตายแล้วก็ปลูกอีกนะพี่น้องไม่ต้องไปกลัวเอาชนะมัน เพราะฉะนั้นที่พี่น้องเห็น perfect โอ้ย3 ปีนู่นถึงจะสวยงามนู่น3 ปีนู่น